สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานนะคะรูปแบบสวยๆค่ะอีกรูปแบบหนึ่งค่ะดอกบัวกานต์มณีนะคะสวยๆเลยนะคะนี่นะใส่เหรียญทีหลังได้นะคะ เรามาทำกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์2ขนาดความยาว70เซนติเมตรค่ะจำนวน4เส้นใช้ริบบิ้นเบอร์2ขนาดความยาว30เซนติเมตรค่ะ2สีสีละ8เส้นค่ะ เรามาเริ่มกันค่ะเริ่มจากริบบิ้นความยาว70เซนติเมตรนะคะ เราจะพับเข้ามาค่ะให้เหลื่อมกันประมาณ3เซนติเมตรแบบนี้ เสร็จแล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมค่ะเอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวขึ้นด้านบนนะคะ เส้นที่1ค่ะจำมานะ <coughs> เส้นที่2สวมมาในเส้นที่1เส้นที่3สวมมาในเส้นที่2เส้นที่4ค่ะสอดมาในรูที่1ค่ะ อ้าออกค่ะรวบเส้นที่3ขึ้นมานะคะดึงเข้ามาให้กระชับแบบนี้ เอาเส้นที่1พับเฉียงขึ้นด้านบน เส้นที่2พับเฉียงลงมา เส้นที่3พับเฉียงมาค่ะ เส้นที่4ค่ะพับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะจับปลายริบบิ้นสอดล็อกเข้าไปแบบนี้ นี่นะเราจะได้ริบบิ้น8เส้นแบบนี้นะคะเส้นที่1ค่ะจับขึ้นมา เส้นที่2ทับเส้นที่1เส้นที่3ทับเส้นที่2เส้นที่4ทับเส้นที่3ค่ะนี่ค่ะเราจะได้ริบบิ้นนะคะ4เส้นอยู่ด้านบนแบบนี้นะ เอามือช้อนที่ฐานไว้ค่ะนิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับสีเส้นด้านบนไว้นะคะต่อมาค่ะต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะทิ้งลงเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนเอาเส้นล่างสุดทิ้งลงเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะเอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลงเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนนะคะนี่นะเราจะเหลือริบบิ้นนะคะ3เส้น4เส้นสุดท้ายแบบนี้ต่อมาค่ะต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะทิ้งลงเส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะสอดเข้าไปในรูที่1เส้นถัดมาสอดรูที่1ทะลุรูที่2เส้นสุดท้ายค่ะสอดรูที่1ค่ะทะลุรูที่3ไป นะคะรวบเข้ามาให้กระชับแบบนี้ นะคะเสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ ดึงเข้ามาให้กระชับเลย นะคะ จับริบบิ้นขึ้นมา1เส้นค่ะนับ1 2 3 4 5 6นะคะ ทับข้าม6เส้นมาแบบนี้จะเหลือริบบิ้นนะคะ1เส้นอยู่ใกล้ๆตัวเรานะคะเส้นถัดมาค่ะจับโค้งมาพาดข้ามเส้นที่1นะคะเราก็มาลงรูนี้ เส้นถัดมาค่ะ จับพาดข้ามเส้นที่1มานะก็มาสอดรูถัดมานี้นะคะ เส้นถัดมาค่ะ สอดรูที่1ทะลุรูที่2 เส้นถัดมา สอดรูที่1ทะลุรูที่3เส้นถัดมาค่ะ สอดรูที่1ทะลุรูที่4เส้นถัดมาค่ะสอดรูที่1ค่ะทะลุรูที่5มานะคะ เส้นสุดท้ายนะคะ สอดรูที่1ค่ะสอดทะลุรูที่6นะคะ นี่นะคะได้แบบนี้นะเสร็จแล้วเราก็ดึงค่ะ ค่อยๆดึงไล่มาทีละเส้นนะคะ นะคะ แบบนี้นะคะพอเสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะหรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้ค่ะใส่เหรียญทีหลังได้นะคะ แล้วเราก็สอดลอด3เส้นไปค่ะ1 2 3นะคะ ลอด3เส้นไปตามแนวริบบิ้นเลย นี่ค่ะ แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้นะคะ จับริบบิ้นมาบิดมาแบบนี้นะคะบิดโค้งมาแบบนี้นะสอดหน้าเส้นตัวเองนะคะลอด3เส้นไปแบบนี้ นี่ค่ะดึงมาแบบนี้ นี่นะคะ จับไปบิดมาแบบนี้ นะคะ นะคะ ในแบบนี้นะคะพอเสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้นะ สอดลอด3เส้นกลับไปนะคะลอด3เส้นไปตามแนวริบบิ้นเลย นี่ค่ะ พอเสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้งนะคะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาว 30 เซนติเมตรค่ะ 2 สี สีละ 8 เส้นนะคะ นะ เอาสีขาวไว้ด้านล่างนะคะ สีเหลืองไว้ด้านบนค่ะ จับปลายริบบิ้นให้เสมอกันนะคะ สอดลอด3เส้นไป นะคะ พอได้แบบนี้นะคะ แล้วก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้นะ เปิดเส้นริบบิ้นมานะคะ จับขึ้นด้านบนนี่ค่ะ พับลงมาด้านล่างนะคะ บิดเป็นกรวยแบบนี้ สอดลงไปค่ะ สอดลงไปในรูนี้ ดึงล็อกลงมาแบบนี้ค่ะ นี่นะคะพอเราได้แบบนี้นะแล้วก็ทำเส้นสีเหลืองนะคะ จับเส้นสีเหลืองมาค่ะบิดมาแบบนี้ นะคะหนึ่งเส้นนี้นะข้ามเส้นนี้ค่ะมาสอดรูนี้ นี่ค่ะ สอดลงไปในเส้นสีขาวนะคะ นะคะ ดึงมาแบบนี้ นะคะ นี่ค่ะได้แบบนี้ นะ พอเราได้แบบนี้นะคะ ปลายริบบิ้นไหนที่มันไม่เท่ากันเราก็ตัดปลายริบบิ้นให้เท่ากันก่อนนะคะ นะคะในแบบนี้ จับตะแคงมาด้านนี้ค่ะ จับพับขึ้นด้านบนนะคะ ปิดมาด้านนี้นะคะ แบบนี้ ปิดคว่ำมาแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ พอเสร็จแล้วเราก็พับสอดขึ้นด้านบนนะคะ นะคะ เสร็จแล้วเราก็เปิดเส้นริบบิ้นออกมา จับริบบิ้นมานะคะพับมาด้านนี้นะ ปิดมาแบบนี้ พับลงด้านหลังแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ นะคะ เสร็จแล้วเราก็ได้แบบนี้นะคะ แล้วก็ตัดปลายริบบิ้นนะคะให้เหลือแค่พอสอดเก็บนะ นะคะ เสร็จแล้วเราก็พับสอดขึ้นไปเก็บ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะดอกบัวกานต์มณีนะคะสวยๆของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ